My love language is your time and attention. Won't you give some of it to me? I've been lonely lately.
มันก็ทำให้หลอกตาว่าไอ้จริงๆแล้วตัวเราคือมีแค่นี้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราดูผอมดูแบบมีเอวมากขึ้น เสื้อผ้าเมืองไทยเราสามารถเอามาใช้ได้มา adapt ได้เราจะได้ไม่ต้องแบบไปซื้อทุกอย่างนะ อันนี้ก็คือบีใส่เป็นเลกกิ้งสีดำแล้วก็คลุมด้วย Hello สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบีบีนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เรามาทำ winter lookbook นะคะ ก็เป็นอะไรที่เราชอบทำมาก เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะที่เหมือนมาเมืองนอกมาเมืองหนาวแล้วคือประเทศไทยมันก็ร้อนสุดๆ เราก็อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมาต้อง match ยังไงให้แบบดูสวยอุ่น ไม่อ้วน ไม่ตันนะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วคลิปนี้บอกเลยว่า match ครบทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสาวแบบเฮ้ยดู classy หรือว่าจะเป็นแนว casual chill ๆใส่สบาย หรือว่าจะเป็นแนวน่ารักก็คือทำมาให้ครบเลยค่ะอ่ะสำหรับใครที่กำลังจะมีทริปไปเมืองนอก ไปเมืองหนาว ไปเมืองที่แบบว่าเลขตัวเดียวหรืออุณหภูมิติดลบแล้วก็คือมีปัญหาจัดกระเป๋ายังไงก็ไม่รู้ กลัวเอาไปเยอะเกินแล้วก็ไม่ได้ใช้หรือว่าเอาไปก็คือเอาหนาวมาอยู่คลิปนี้ควรดูให้จบนะคะ เพราะว่าบีบีเอามาแชร์แบบเยอะจุกนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆไปเที่ยวกันแบบมีความสุข แล้วก็แต่งตัวสวยเอาเสื้อผ้าไปแบบไม่ต้องแบกหนักไปแต่ไม่ได้ใช้นะ เราก็จะแปะทุกอย่างที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ ไว้ใน description box ข้างล่างนะคะ ใครที่กำลังจะตามตามๆก็ลองกดลิงก์ดูจะพยายามหามาใส่เท่าที่ตอนนี้มันจะหาลิงก์ได้นะทุกคน ใครชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด love ให้เราด้วยนะ กด subscribe ด้วย ส่วนนาฬิกาของทริปนี้บีบีเลือกเป็นเรือนนี้มาเลย อันนี้ก็คือเป็น Longines Master นะคะ ก็เขาจะมีความสวยคลาสสิกแล้วก็ match ได้กับทุกสไตล์ที่เราเนี่ยจะเอามาแต่งเลย ใส่แล้วเสริมลุคดูดีนะ ลุคที่เรามาแต่งก็จะมีความแบบมินิมอล มีความคลาสสิกนะ บางอันมันก็ดูจืดไปหน่อย พอได้นาฬิกาเข้ามาช่วยก็คือสวยเลิศนะคะสำหรับแบรนด์นาฬิกา Longines นะคะ เขาก็เป็นแบรนด์ที่มีประวัติยาวนานกว่า ร้อยเก้าสิบ ปีนะ แล้วก็เก่าแก่เป็นอันดับที่ สี่ ของโลกเราด้วย เรือนนี้ก็คือ Swiss Made นะคะ ก็คือหรูหราสุดๆไปเลย ลุคที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลุคแบบ casual casual นะ ก็ด้านในบีบีใส่เป็น Heattech เป็นตัวนี้เลย ก็คือเขาจะมีความลึกตรงนี้ คือเสื้อด้านนอกที่เราใส่จะเป็นคอลึกหรือว่าเป็นคอเต่าก็ได้นะคะ ส่วนข้างล่างบีบีก็เดี๋ยวจะเติมอันนี้ก็คือจะเป็น Heattech เป็นแบบนี่เป็นกางเกงนะคะ อันนี้สำหรับวันนี้อากาศอุณหภูมิติดลบ หก องศา ก็เราจะใส่อันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะใส่กางเกงวอร์มทับนะคะ ส่วนด้านบนตัว Heattech เนี่ยเป็นตัวบางใช่ไหม ใครกลัวว่ามันจะกันหนาวไม่พอ เติมได้ก็คือจะเป็นเสื้อไหมพรมแบบนี้ที่มันแนบแนบเนื้อหน่อยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น Heattech คอเต่าอีกชั้นก็ได้สำหรับเราการมาเที่ยวเมืองหนาว ถ้าอยากแต่งตัวให้ดูไม่อ้วน ให้ใส่อะไรที่มันแบบแนบเนื้อนิดนึง ข้อดีคือ หนึ่ง ตัวมันไม่บวม สอง ก็คือมันจะช่วยเรื่องการกักเก็บความอบอุ่นในร่างกายได้ดีกว่าที่เราจะใส่เป็นสเวตเตอร์ตัวหลวมแล้วมันจะมีช่องให้ลมเข้ามา อันนี้ก็คือความร้อนในร่างกายเราออกมา แล้วมันก็คือเหมือนแบบช่วยเก็บไว้ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอุ่นได้ยาวนานขึ้นนะคะสำหรับใครที่ชั้นที่หนึ่งเป็นอันนี้แล้วใส่เสื้อตัวคอเต่าที่เป็นไหมพรมแนบเนื้อแล้ว หรือว่า Heattech ที่เป็นคอเต่าแล้วไม่พอเติมได้เพิ่มก็คือบีบีจะเติมเป็นตัวนี้ก็คือเขาจะเป็นเสื้อที่มีหมวกแบบนี้นะคะ ข้อดีคือมันอะจะให้ความอบอุ่นเราได้ เวลาที่ออกไปข้างนอกแล้วนะคุมช่วงหัวกับช่วงหูของเรา เวลามาเมืองหนาวอะจะบอกเลยว่าคือมันอะค่อนข้างจะหนาวช่วงหูมากๆ บางทีเจอลมตีเงี้ยเราอะหนาวจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบปวดช่วงหูเลย เพราะฉะนั้นการที่ได้เสื้อแบบนี้เป็น crop นะคะ มันก็จะช่วยทำให้เราอะแบบมีหมวกมาปิดตรงนี้ก็คือจะอุ่นขึ้น แล้วก็การใส่เสื้อแบบ crop จะทำให้ช่วงตัวด้านล่างเนี่ยมันดูยาวนะคะ แล้ววันนี้เลือก match เป็นสีดำรับรองว่าไม่อ้วนแน่นอนนะก็อีก trick หนึ่งคือการที่เราใส่เสื้อสีดำหรือว่าสีขาวต่อกันหรือสีอะไรก็ได้ต่อกันทั้งตัวเนี่ยมันจะช่วยสร้างโครงของตัวเราให้ดูยาวขึ้น เพราะว่ามันต่อเนื่องยาวทั้งตัวนะคะ ส่วนด้านนอกมาเมืองหนาว มาเมืองติดลบ แล้วไม่อยากแบกโค้ทที่เป็นผ้าวูหนักๆมา เราแนะนำว่า นี่จะเป็นเสื้อเขาเรียก padding นะ แต่ว่าบางบางที่ถ้าเป็นฝรั่งเขาก็จะเรียกว่า puffer ที่เรียกว่า puffer เพราะว่าน้องใส่แล้วก็จะดูตัวพองๆหน่อย แต่ว่าไม่ต้องห่วงมันจะได้ไม่ได้ดูอ้วน เพราะว่าเวลาเราใส่เราก็คือเปิดให้เห็นว่า เอ้ย ตรงเนี้ยตัวเราเท่านี้ แล้วข้างนอกก็คือเป็นแบบความอ้วนของเสื้อหนาว ไม่ใช่ความอ้วนของเรานะคะ ก็เป็นประมาณนี้ ตัวนี้ก็คือเรียกว่าอุ่นมาก แล้วก็กันลมได้ด้วยนะ มันก็จะทำให้เราอะไม่รู้สึกหนาว แล้วก็อีกอย่างเวลาโดน snow เขาก็คือกันน้ำด้วย ส่วนถุงเท้านะคะ แนะนำว่าให้ใส่เป็นถุงเท้าที่มันปิดข้อเท้าขึ้นมา แล้วก็ทับกับช่วงที่เป็นกางเกง เพราะว่ามันจะทำให้ไม่มีช่องให้ลมเข้ามา เราจะได้ไม่หนาวนะคะ กระเป๋าวันนี้บีบีใช้เป็นของ Prada นะ ก็คือดูดสีมาจากชุดด้านในเลยก็เป็นสีดำนะทำให้เหมือนมันมี color link ที่แบบต่อเนื่องกันนะคะ ลุคนี้เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกว่า เอ้ย casual สบายๆนะคะ แล้วก็ดูเป็นสีที่คุมโทนมากบีบีก็เลยจะขอ complete look ด้วยนาฬิกา Longines นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงที่สวย แล้วก็ดูผู้ดีมากทุกคน แล้วหนังของเขาอ่ะเป็นหนัง alligator แท้ ใส่แล้วข้อมือดูแบบเออดูมีความแบบสวยแพงผู้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ ลุคโดยรวมอ่ะมันดูมีสีสันแล้วก็ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วย ก็คือเป็นอะไรที่น่ารักสวยงามมากหรูหรามาก ดูดีมากนะคะ ลุคที่สองนะก็จะเป็นลุคที่เป็น classy and chic นะคะ ลุคนี้ด้านในก็คือใส่ Heattech ตัวที่เป็นคอกว้างเหมือนเดิมเลย ถ้าไม่พอตบด้วย Heattech ที่เป็นคอเต่าแบบนี้ก็ได้นะคะ จะได้ความอุ่นเพิ่ม ลุคนี้ด้วยความที่เขาเป็นแบบกระโปรงผ่าสูง เราก็เลยจะใส่ถุงน่องกันหนาวไว้ด้านใน ซึ่งถุงน่องอันนี้มันดูเหมือน see-through ใช่ป่ะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วข้างในมันบุขน มันจะทำสีหลอกว่าเป็นสีเนื้อ แล้วก็เป็น see-through สีดำนะคะสำหรับใครที่อยากใส่กระโปรงอยู่ที่ต่างประเทศแล้วดูไม่ตัน เราแนะนำว่าให้เลือกเป็นถุงน่องที่มันดูเป็น see-through นิดนึง ก็คือจริงๆแล้วมันอุ่น ถ้าเราใส่ถุงน่องสีดำไปเลยอ่ะ มันจะมีความแบบดูตัน เพราะว่ามันดูเป็นแบบสีหนักๆต่อกัน แต่อันเนี้ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนเห็นเนื้อ แต่จริงๆแล้วเราไม่หนาว เพราะข้างในเขาบุขนไง กระโปรงนะคะบีบีเลือกเป็นกระโปรงหนังสีน้ำตาลผ่าสูงนะ คือที่เลือกผ่าสูงเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราอะดูเพรียวมากขึ้น แล้วความเป็นกระโปรงหนังก็คือเขาว่าจะกันลมเข้าด้วย เหมือนถ้าเราใส่กระโปรงผ้าเวลาแบบลมมันเข้าอะมันจะแบบแทรกตัวเนื้อผ้าเข้ามาได้เลย แต่พอเป็นกระโปรงหนังอะมันจะมีความเหมือนกันลมนิดนึง เวลามีความร้อนออกมาจากร่างกายอะคือมันจะอุ่นแล้วมันจะเก็บอยู่ข้างในทุกคน มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมใส่แล้วมันอุ่นได้ยาวนานมากขึ้นนะคะ บูทลุคนี้ก็คือขอแซบนิดนึง เราก็จะใส่เป็นบูทที่เป็น knee high แล้วก็มีเสริมส้นเบาๆนะคะ แต่ก็คือเขาจะมีความแซบเป็นหัวที่ดูตัดๆนิดนึง แล้วก็มีความสูงนะคะทำให้เราดูอะชะลูดขึ้นแบบนี้ ส่วนใครที่ไปอากาศที่แบบเออติดลบเหมือนที่เรามาเกาหลีรอบเนี้ย สมมติ Heattech สองชั้นแล้วมันยังไม่พอแนะนำเลยคือใส่ puffer ตัวนี้ทับนะคะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยทำให้ลุคเราดูแบบเกาหลีเกาใจมาก เพราะว่ามาเกาหลีรอบนี้เกาหลีเกือบทุกคนจ้า ก็คือเขาจะใส่ตัวแบบเป็นประมาณนี้เลยนะ คือมันจะดูแบบพองๆนิดนึง แต่ว่าเราก็คืออย่ารูดซิป คือเปิดให้เห็นข้างในมันก็จะเห็นเลยว่าเออเราผอม แต่เวลาถ่ายรูปเสร็จแล้วแบบหนาวก็คือรูดกลับขึ้นไปก็ได้นะทุกคน ตบท้ายลุคนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นนาฬิกา Longines อันนี้ก็จะเพิ่มความหรูหราให้กับลุคอีกระดับหนึ่ง เรามองว่ามันอะจะช่วยทำให้แบบเรารู้สึกมั่นใจ แล้วก็สำหรับเราเรารู้สึกว่า elegant is an attitude นะคะ ก็คือสวยเลิศ happy มั่นใจ แล้วก็จบลุคนี้ด้วยกระเป๋า Esther Kelly นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีลาเต้คาราเมลนะคะ เอามา match ก็คือดูดสีแบบสีน้ำตาล สีเบจ สีครีมมา ก็คือ match ใบนี้ได้เลย น่ารักสวยดูแบบจะเป็น winter ก็ได้จะเป็น autumn ก็ได้นะคะ ลุคนี้นะคะสำหรับ option ของคนที่ไม่อยากใส่ padding หรือ puffer ให้ดูแบบว่ามันบวมนะคะ แล้วเราไปอากาศที่ไม่ได้หนาวจนติดลบนะ สามารถเปลี่ยนด้านนอกเป็นตัวนี้ได้ก็คือเป็นเสื้อโค้ทนะคะ อันนี้ก็จะให้ลุคที่ดู smart มากขึ้น แล้วก็ดูหรูหรามากขึ้นนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเสื้อโค้ทสีครีมก็จะดูน่าทะนุถนอมดูเป็นแบบน่ารักอะไรแบบนี้ค่ะ ลุคที่สามนะคะ base ของเราก็ยังจะเป็น Heattech สีดำนะคะ แล้วก็ถ้าไป นอกเมืองมันหนาวหรือใดๆเนี่ย เราสามารถตบเป็น Heattech ที่เป็นตัวหนากว่าตัวที่บี่บีใส่อยู่ตัวนี้ได้ แล้วก็เป็นคอเต่านะ เพราะว่าการมาเมืองหนาวเราควรจะรักษาคอเราให้อุ่น เพื่อที่เราจะได้ไม่เหมือนเจ็บคอไม่สบายง่ายเวลาเที่ยวเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะคะ ส่วนเพิ่มความอบอุ่นด้านล่างนะคะ ก็คือจะเป็นใส่ Heattech ที่มันเหมือนเป็นเลกกิ้งแบบนี้ อันนี้ก็ซื้อจาก Uniqlo ก็จะให้ความอบอุ่นขาหรือจะใส่เป็นถุงน่องแบบ see-through ของลุคที่แล้วอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็เราจะใส่ทับด้วยกางเกงหนังที่เป็นเอวสูงนะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำก็จะให้ลุคแบบว่าเฮ้ยเท่ๆ แล้วก็คลุมทับด้วยเสื้อ อันนี้จะเป็นเสื้อที่มีความแบบเป็น fur fur เป็นนุ่มๆนะ มันก็จะให้ลุคที่แบบคุณนายคุณนาย พวก detail ต่างๆของเสื้อก็คือจะเสริมให้ลุคมันดูแบบแพงดูคุณนายมากๆนะ ส่วนรองเท้าลุคนี้นะจะใส่เป็นผ้าใบที่ใส่สบายก็ได้ หรือจะใส่เป็นบูทที่แบบว่าคลุมขึ้นมาสูงหน่อยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเวลาเรามาอากาศที่มันติดลบใช่ป่ะ เราใส่ layer ซ้อนกันอะมันจะช่วยทำให้เราอะรู้สึกอุ่น อันนี้ก็คือบีใส่เป็นเลกกิ้งสีดำแล้วก็คลุมด้วยรองเท้าบูทที่มันเป็น knee high นะคะแล้วก็มีกางเกงอีกก็คือรับรองว่าอุ่นสุดๆแน่นอน หรือถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ยสามชั้นมันร้อนเกินไป เราก็สวิชไปใส่แค่เลกกิ้งกางเกง แล้วก็เป็น sneaker นะ แล้วบางทีการใส่แบบว่าบูทที่มันแบบสูง มันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบค่อนข้างแน่น ค่อนข้างเดินยาก ก็คือแล้วแต่ความถนัดแต่ละคน บางคนเนี่ยไม่ใส่บูทก็อาจจะใส่เป็นถุงเท้าที่หนาหน่อยซ้อนกับถุงน่องอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันให้ลมอ่ะมันไม่เข้าตัวเรา มันก็จะอุ่น complete look นี้เช่นเดิมนะคะ ก็นาฬิกาเรือนนี้นะคะ Longines Master นะ อันนี้ Luxury ขั้นสุด เพราะว่าตรงหน้าปัดนาฬิกาเขาอะมีประดับเพชร สิบสอง เม็ดด้วย อันนี้ก็คือสวยมาก บอกเลยนะว่าใครเนี่ยที่จะมาเที่ยวเอาตัว Longines Master มาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยสวยแล้วก็ทนทาน กระจกหน้าปัดเนี่ยก็คือเป็น sapphire crystal นะคะ ป้องกันรอยขีดข่วน เอามาเที่ยวแล้วก็คือสบายใจแน่นอน ไม่ต้องมานั่งภาวะพะวงว่าแบบ เฮ้ย นาฬิกาจะเป็นรอยไหม เดี๋ยวเที่ยวไม่สนุกนะ ก็คือเรือนเดียวเนี่ยก็คือเอาอยู่เลย ทั้งสวยทั้ง complete look ทำให้ลุคมันดูโดดเด่น มีสีสัน แล้วก็ไม่จืดจนเกินไป แล้วก็ใส่แล้วเราว่าข้อมือดูแบบแพงมากทุกคนก็คือเชียร์สุดๆนะสำหรับลุคนี้ก็คือจะเป็นคุณนายที่เกาหลีอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีนาฬิกาทำให้ข้อมือสวยๆนะคะ หยิบจับแก้วกาแฟอะไรก็คือเหมือนเป็น prop ที่ดีนะ ดูสวยดูแพงไปหมดเลยสำหรับลุคนี้นะคะก็ยังเป็นกระเป๋า เอสตาเคลลี่นะ สีลาเต้คาราเมลนะคะ อันนี้ก็ให้ความกลมกลืนนะคะกับลุคนะ เพราะว่าที่เกาหลีจริงๆใส่พวกสีดำสีขาว สีโทนน้ำตาลก็คือได้หมดเลยนะ ส่วนใครที่ไม่ชอบโทนสีพวกนี้ มีเพิ่มให้อีกสีนะ ก็คือโทนสีน้ำเงินอะไรประมาณเนี้ยก็คือได้ค่ะ ลุคที่สี่นะคะก็จะเป็นลุคแบบ cute ๆน่ารักงี้ทุกคน ก็ด้านในนะคะสำหรับใครที่อยากใส่เสื้อตัวนอกเป็นเสื้อสีขาวแนะนำว่าซื้อ Heattech สีเนื้อมานะ Heattech สีเนื้อเนี่ยมันก็จะได้ไม่แบบว่าเหมือนกับหลุดออกมาด้านนอกสีมันจะได้ไม่เห็นเข้าไปข้างในนี้นะคะ คลุมด้วยเสื้อ Heattech คอเต่า สีขาวนะคะ หรือจะเอาเป็นเสื้อที่เป็นเสื้อไหมพรมที่มีคอเต่าสีขาวอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะ บี่บี๊เน้นเลยว่าให้มันแนบตัวนิดนึง คือเวลาแนบตัวแล้วมันเป็นสองชั้นอะอุณหภูมิติดลบ อุณหภูมิเลขตัวเดียวมันจะเอาอยู่ แล้วมันก็จะแบบอุ่นสบาย เราเดินเที่ยวเราก็จะไม่รู้สึกทรมานระหว่างวันนะ ส่วนด้านในด้านล่างนะคะ เราก็จะใส่เป็นถุงน่องสีเบจสีครีม สีนูดอย่างนี้ได้เลย ให้มันดูคล้ายกับสีผิวของขาเรามากที่สุด เวลาถ่ายรูปไกลๆเนี่ยมันก็จะเนียนว่าอันนั้นอะ คือแบบเธอทนความหนาวได้ยังไงใดๆ เพราะว่ามันเหมือนแบบเราไม่ได้ใส่ถุงน่องอยู่อะทุกคน แล้วก็ลุคนี้อยากได้ความเป็นคุณหนูได้ความเป็นแบบว่าน่าทะนุถนอมตะมูตะมีอะไรเงี้ย เราก็จะใส่กระโปรงเป็นแบบผ้าทวีตนะคะ ก็จะมีผ้าที่แบบมี texture แล้วตัวนี้มันจะมีความเป็นเลื่อมสีเงินเงินนิดๆ น่ารักมีความ festive มีความแบบ glittering อะไรเงี้ย โค้ทคลุมตัวนอกอีกสักหนึ่งตัวนะ จะเป็นสีครีม สีเบจ สีขาวก็ได้ แต่วันนี้ก็คืออยากได้ลุคที่มันดูแบบน่าทะนุถนอมตะมุตะมิ ก็อาจจะเลือกเป็นโค้ทที่เป็นสีแบบว่าออกน้ำตาลน้ำตาลทำให้ลุคมันดูละมุนขึ้น หรือถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ย อยากให้ความรู้สึกแพง แนะนำว่าใส่โค้ทด้านนอกเป็นโค้ทสีขาวไล่กับตัว layer ข้างในของเรานะคะ มันก็จะดูแบบน่ารักแล้วก็ดูน่าทะนุถนอมมากๆ แต่ส่วนตัวของบีบีมองว่าถ้าเราใส่สีโค้ทด้านนอก ตัดกับสีที่เป็นเสื้อด้านในอ่ะ มันจะช่วยทำให้เราดูผอมมากกว่า ก็คือพอเรามองเนี่ย โค้ทมันมาปิดมาถึงตรงนี้ใช่ปะ มันก็จะเห็นส่วนที่เป็นตัวเรา <laughs> แค่เหมือนแบบหนึ่งส่วนสามอะทุกคน มันก็ทำให้หลอกตาว่า ไอ้จริงๆแล้วตัวเราคือมีแค่นี้อะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราดูผอมดูแบบมีเอวมากขึ้น ปิดท้ายลุคนะคะ ก็จะเป็นนาฬิกา Longines Master ตัวนี้เขาเปิดตัวคอลเลกชันตอนปี สองพันห้า นะทุกคน ก็เรียกว่าเป็น signature เป็น iconic ของ Longines เลยนะคะ เขาก็ยังกันน้ำได้ด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่จะไปเมืองหนาวไปเจอ snow ไปเจอแบบว่าฝนปรอยๆใดๆ ก็คือสามารถใส่น้องเขาได้โดยไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย มันจะพังมันจะเสียไหม เพราะว่าเขากันน้ำนะคะ มีตัว Moon Phase นะ อันเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ดูพวกข้างขึ้นข้างแรม ถึงปัจจุบันเราจะไม่ได้ใช้ดูกันแล้วนะ แต่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นฟังก์ชันหรือฟีเจอร์ที่นาฬิกาแพงๆเท่านั้นที่เขาจะใส่มาให้นะ มันอยู่แล้วมันทำให้หน้าปัดมันดูสวยงามมากขึ้น แล้วก็detail เข็มต่างๆ ก็คือน่ารักมาก ต่อมาก็คือจะเหมาะคนที่ชอบใส่อะไรสบายๆ แล้วก็ชอบโทนสีขาว สีเบจนะคะ ลุคนี้บีบีใส่ด้านในเป็น Heattech ที่เป็นคอเต่าสีมันจะออกแบบน้ำตาลอมเหลืองๆหน่อย หรือบางคนจะ adapt ด้วยการเปลี่ยนเป็นสีเบจอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน แล้วก็ใส่เสื้อวูทับ เสื้อวูตัวเนี้ยมันจะให้ความอุ่น คือแล้วมันก็เป็นเสื้อพอดีตัว เวลาเราใส่มันจะได้ไม่ดูแบบบวมมากนะทุกคน เวลาเรามีมาในทริปที่มันเป็นทริปที่มันมีความหนาว อาจจะแบบ เลขตัวเดียวแบบเหมือนกับต่ำกว่า ห้า ลงมาหรือว่าติดลบนะคะ ก็คือแนะนำว่าสเวตเตอร์ตัวที่มันโค้งๆอ่ะเอามาก็คือพอใส่กับพวกโค้ทอะมันจะไม่ค่อยเข้า เพราะมันจะดูแบบบวมในบวมในบวมอะทุกคน ก็คือแนะนำว่าตัวข้างในอะเอาเป็นแบบแนบเนื้อ แล้วก็ใส่อีกตัวที่หนาหน่อย แต่ว่าไม่ควรจะแบบพองมากนะคะ ไม่งั้นจะใส่โค้ททับแล้วมันจะไม่สวย ด้านล่างนะคะบีบีก็ใส่เป็นถุงน่องสีเนื้อนะ เพราะวันนี้เราจะใส่กางเกงผ้าสีอ่อน บอกเลยว่าไอเทมที่เป็นหน้าร้อนประเทศไทย ถ้าเรามีตัวใส่กางเกงแบบผ้า Heattech นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นแบบถุงน่องกันหนาวที่บุขนเนี่ย เสื้อผ้าเมืองไทยเราสามารถเอามาใช้ได้มา adapt ได้ เราจะได้ไม่ต้องแบบไปซื้อทุกอย่างนะ อันเนี้ยเราก็เอากางเกงผ้าเป็นกางเกงผ้าที่แบบไม่ได้หนามาก แต่ว่าด้านในเนี่ยใส่เป็นถุงน่องที่มันกันหนาวนะคะ แล้วด้านบนก็คือเราใส่ตัว Heattech แล้วก็สเวตเตอร์ที่มันเป็นผ้าวูแล้ว เราก็จะคลุมทับด้วยเสื้อโค้ทที่เป็นขนฟูๆสีขาวนะ อันนี้ก็จะได้ลุคแบบน่ารัก แต่เป็นน่ารักที่ยังมีความเท่ เพราะว่ามันใส่เป็นกางเกงนะคะ รองเท้าแนะนำเลยว่ามาเมืองนอกเอาคู่ที่แบบเดินสบาย เท้าไม่พังมานะ ลงทุนกับรองเท้านิดนึงเราจะได้เที่ยวสนุกนะคะ คู่นี้บีบีใช้เป็นของ Adidas นะก็เป็น sneaker สีขาวที่แบบใช้เดินมาหลายวัน แล้วก็ยังรู้สึกแบบสบายเดินวันละแบบหมื่นห้าเก้าก็คือชิลๆนะทุกคน ลุคนี้ complete look ก็คือจะเป็นกระเป๋า Esther Kelly นะคะ สีลาเต้คาราเมล ซึ่งเอามาเราไม่ผิดหวังเพราะทริปเกาหลีที่แล้ว เราก็เอามารู้สึกว่ามันเข้ากับทุกอย่างจริง แล้วมันแบบ match ง่ายใช้ง่ายนะคะ ส่วนใครไม่อยากเอาเป็นสายสะพายสั้น มันก็จะมีสายสะพายยาวที่เป็น cross body เราก็จะได้แบบเหมือนเปลี่ยนลุคอะไรอย่างงี้ได้ง่ายนะคะ ลุคนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ หน้าหนาวแบบนี้นะคะบีก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยพกถุงร้อนมาด้วยนะ อันเนี้ยก็คือเอาไว้ใส่ในกระเป๋าเสื้อโค้ทหรือว่ากระเป๋าของเสื้อหนาวเราพวก puffer อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราอุ่น เราบางทีอะถ้าเราขี้เกียจใส่ถุงมือ เพราะว่าเราแบบไม่ถนัดใส่ถุงมือเล่นมือถือไม่ถนัดนะคะ การใส่ถุงแบบนี้ไว้ก็คือพอเราเล่นมือถือเสร็จ เอามือเข้าไปในกระเป๋ามันก็จะอุ่นทันทีทำให้เราอะไม่ต้องใส่ถุงมือนะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าไม่อยากพกแบบนี้มาก็แนะนำว่าหาซื้อถุงมือที่สามารถจิ้มมือถือได้ถนัดถนัดมานะคะ เพราะว่าเราว่าจริงๆเวลามาเมืองนอกเราก็จะมีการแบบต้องถ่ายลงถ่ายรูปหรือว่าดูแมประหว่างการเดินทางนะ เราก็ควรจะให้แบบมันถนัดแล้วมันจะได้ไม่หงุดหงิดระหว่างทริปนะคะ อันนี้ก็คือบีสั่งในพวก Shopee อะไรเงี้ย ก็มันจะมีหนึ่งแพ็คจะมีแปดถุงฉีกแล้วก็มันก็จะร้อนนะ เราก็สามารถใช้ได้ปกติมันร้อนประมาณแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะไปที่หนาวมากๆก็พกมาเยอะหน่อยนะคะ จะได้เอาไว้ติดตัวกันหนาวค่ะ ก็สุดท้ายแล้วนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่บี่บี๊เอามาฝากกันนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็แชร์ให้กับใครที่จะไปเมืองหนาวเพื่อนๆ หรือว่าครอบครัวหรือว่าญาติก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สุดท้ายจะบอกว่าใครที่ลังเลนาฬิกา Longines เรือนนี้ ก็ไม่ต้องลังเลเพราะว่าเขาสวยเขาทนทานแล้วก็เขา complete look แบบเอาอยู่จริงๆ ดูแบบมีสกุลลุนชาติดูแพงแล้วก็ดูหรูหรานะคะ แล้วนอกจากนี้เขายังมีรับประกันกลไกอัตโนมัติถึง ห้า ปีทุกคน คือถ้าไม่ดีจริงเขาก็ไม่สามารถจะมารับประกันแบบนี้เราได้ถูกไหม ก็อย่าลังเลนะคะ มีลิงก์อยู่ข้างใต้ก็สามารถไปกดไปเข้าไปดูก่อนได้เลยนะทุกคน ใครชอบทิปไหนเสื้อตัวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์คุยกันได้ แล้วก็บี่บี๊จะพยายามรวมลิงก์สินค้าทั้งหมดมาใส่ไว้ข้างใต้ให้นะ เพราะว่าคนถามเข้ามาแบบคลิปแต่งตัวก็คือถามกันแบบ ดี เอ็ม แตกมาก ก็จะพยายามตอบให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมาณที่นี้ที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้ แล้วก็ต่อต่อไปในชีวิตมี balance แล้วก็รักตัวเองมากๆนะคะ อย่าลืมดูแลคนที่เรารัก แล้วก็ดูแลสุขภาพจิตของตัวเองด้วยนะ คลิปนี้ก็ไปก่อนละ อย่าลืมไปตาม ไอ จี เรา เราขอร้อง
I've been lonely
นะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบา
lately.
ย
I've been feeling neglected, and I want you to show.